Backpack Guide ประจำปี สองพันยี่สิบหก นะครับสำหรับไกด์นี้ก็จะรวบรวมทุกเรื่องราวของ Backpack เลยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ Backpack หาได้จากไหน Backpack ฟาร์มจากไหนดีนะครับ รวมถึงการอัปเกรด Backpack นะครับ และก็ Backpack แบบไหนเหมาะกับหุ่นแบบไหน นอกจากนี้ก็ยังจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Backpack ที่เราเตรียมไว้เผื่อในอนาคตที่จะมี Backpack รุ้งเข้ามาด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs mecharashi นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วก็เนี่ย Backpack Guide ของเราก็จะเป็นไกด์แรกที่เราทำออกมาประจำปีนี้นะครับอ่าแล้วก็ขอฝากกันเช่นเดิมเลยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับสำหรับร้าน Elasticshop นะครับ ร้าน Elasticshop ก็เป็นร้านที่รับเติม mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะ เพราะว่าร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็นี่ฮะเป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่สามารถเติม mecharashi ในราคาที่ถูกกว่าได้เลยนะครับ แล้วก็อ่า เป็นช่วงสำคัญที่น้อง Asuka จะเข้ามานะครับผมในวันที่ช่วงวันที่ สิบห้า January อ่าหรือว่ามกราคมนี้แล้วนะครับ ก็สามารถสะสมตั๋วได้นะครับ แล้วก็สะสมอ่าตัวตัวนักบินได้นะครับ ผ่านการอ่าเติมนะครับผมตัวแพ็คต่างๆด้วยนะ ซึ่งน้องก็จะเป็นนักบินสายจู่โจมระยะประชิดนะครับผม rank S เลย S S S สามตัวเลยนะครับ ก็น่าเก็บสะสมมากๆนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัว backpack นะครับ backpack เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอุปกรณ์สำคัญอันนึงเลยนะครับ ที่ต้องติดกับหุ่นนะแล้วก็จะจะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับหุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับพื้นฐานของเรื่อง backpack กันก่อนนะฮะ เจ้าตัว backpack เนี่ยนะจริงๆหุ่นในแต่ละตัวเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเปิดได้อะไรเงี้ยมานะบางตัวก็จะติดมาพร้อมกับ backpack เลยนะครับ backpack เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสาม rank นะครับก็จะมี rank สีฟ้านะครับ rank สีม่วงอ่าแล้วก็ rank สีส้มเลยนะครับและ backpack แต่ละชนิดก็จะให้คุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับตัวอย่างเช่นเพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมฮะ power bank นะครับก็เนี่ยเห็นไหมจะมันจะเป็นตัวเพิ่ม weight ให้เรานะก็มันจะทำให้แบบหุ่นของเราเนี่ยสามารถที่จะ ถือของได้มากขึ้นนะครับยิ่งแบบ power มันมากขึ้นอย่างเงี้ย weight มันมากขึ้น ก็จะถืออุปกรณ์ได้มากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมี backpack ประเภทนะครับประเภทของ backpack อีกนะก็อย่าง jammer อย่างนี้ใช่ไหม jammer เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เพิ่มแบบคุณสมบัติต่างๆให้นะครับอย่าง jammer hit อันนี้นะครับก็จะช่วยในแง่ของอ่าการลดฮิตอ่าอันนี้จะเป็นแบบว่า jam jammer มันคือการแบบส่งสัญญาณก่อกวนใช่ไหมอ่าอันนี้ก็จะแบบว่าทำให้ศัตรูลดฮิตลง หกเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับเนี่ย damage boost นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็อย่างเช่นแบบ damage up อันนี้ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ได้มากขึ้นนะจาก jammer เห็นไหมก็จะเป็นแบบพวกตัวที่เอาไว้ปั่นป่วนศัตรูนะแต่ว่าในกลุ่มของ jammer เนี่ยนะครับตัวที่เด็ดมากที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าตัว armor suppression นี่แหละก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ลดเกราะของศัตรูนะครับตัวนี้จะได้ใช้เยอะด้วยพอพอสมควร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังได้ว่าแบบไอ้ตัวที่ผมใช้เยอะๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่าก็จะมีพอเราบอกว่าอย่างเช่นแบบอ่าเราบอกว่า jammer hit ใช่ไหมอ่าทีนี้แบบถ้าเราบอกว่าแบบพอมันเป็นฮิตเหมือนเหมือนกันแต่ละระระดับสีสูงขึ้นเห็นไหมครับว่าอ่าตัวความสามารถมันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับตามระดับสีนะอ่าแต่ณณปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ สาม สีคือฟ้า ส้ม ฟ้าม่วงส้มใช่ไหมอนาคตจะจะมีม่วงด้วยนะครับ แล้วก็สีส้มเนี่ยมันสามารถอัปเกรดเป็น สอง บั้งได้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ แล้วก็ type ของ backpack อีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะ เรามีอ่าเรามีตัวที่เป็น jammer ใช่ไหมอ่าเรามีตัวที่เป็นอ่า amplifier ด้วยอ่าเราเรามี jammer เรามี power bank นะครับ เรามี amplifier นะครับ amplifier เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็น backpack ที่ใส่หุ่นเข้าไปแล้วหุ่นก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างเพิ่มขึ้นนะเช่นแบบเพิ่ม attack นะครับอ่าเพิ่ม attack มากขึ้นอ่าเพิ่มความสามารถมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้แบบเพิ่ม re attack มากขึ้นนะฮะประมาณนี้เลยอ่าอันนี้ก็ในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะก็ก็ jam อ่า amplifier จะเป็นตรงข้ามกับ jammer ก็คือว่าหุ่นติดแล้วหุ่นได้เอฟเฟกไปเลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัว amplifier เนี่ยก็จะเหมาะกับน้อง Asuka ด้วยเหมือนกันนะ คือแบบเพิ่ม attack ให้หุ่นอะไรแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็จะมีนี่นะครับ เรามี accelerator นะ accelerator นี่ก็ตรงไปตรงมานะครับอ่าก็เป็นเหมือนกับเนี่ย booster นะครับ แปะเข้าไปที่หุ่นแล้วก็จะเพิ่มอ่าก้าวเดินให้นะครับ ด้วยนะแล้ว backpack มันจะเพิ่มแบบพวก status แบบพวก เอช พี อะไรพวกนี้ให้เราด้วยนะครับอ่าแล้วเราก็จะมีแบบ jetpack นะ jetpack ก็จะเป็นตัวที่แบบทำให้เรากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ประมาณนี้นะครับอ่าซึ่ง backpack เนี่ยมันสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะอ่าแล้วก็จะเป็นการแบบรวมรวมพลังกันระหว่างอ่าไม่ว่าจะเป็น armor นะมันจะเป็น mix and match ได้นะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะเอา jetpack เนี่ยนะเราก็ยิงทะลุเกราะอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาเจ้าตัว jammer อ่า armor suppression นะมามา craft รวมกับ อ่าเจ้าตัว jetpack อ่าที่เป็นแบบตัวกระโดดได้ มันก็จะกลายเป็นนี่นะครับ รวมร่างกันเป็น jetpack กระโดดได้ แล้วก็ยิงทะลุเกราะด้วยอ่าแล้วเอฟเฟกมันก็จะรวมกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐานของของ jetpack ของตัว backpack นะครับ นั่นก็คืออ่ามันจะ backpack แต่ละประเภทนะมันจะมีทั้งประเภทที่มันเจาะจงกับประเภท st ที่ใส่ได้ด้วยนะ อย่างเช่น พวกที่เกี่ยวข้องกับการเดินอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะใส่ได้แค่เฉพาะกับ st ที่เป็นระดับเบาเท่านั้นระดับ light เท่านั้นประมาณนั้นเลยนะนะแต่ว่าถ้าเป็นพวก jammer พวกอะไรแบบนี้จะใส่ได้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 ทั่วไปเลยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า อันนี้มันจะไม่มีประเภทอยู่นะครับอ่าเนี่ยตัว ballistic อะไรตัวที่เป็น amplifier เนี่ยก็จะไม่มีประเภทให้ใส่เหมือนกันนะครับอ่าเนี่ยอย่าง radar jammer อย่างเงี้ยก็ใส่ได้ได้หมดเลยนะครับ จริงๆจะมีแต่ของอ่าพวกตัว backpack ที่เป็นของเฉพาะหุ่น heavy ด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นอ่า อย่างเช่นอันนี้นะอ่า อย่างเช่นตัวที่เป็นอันนี้ผมไม่ได้craft ไว้นะหุ่น heavy ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็ได้นะครับ ammo crate นะอันนี้ก็จะเพิ่มอ่า จำนวนจรวดนะครับผมให้กับเจ้าตัวหุ่นอ่าที่สามารถยิง missile ได้ อันนี้ก็จะเพิ่มจำนวนอ่าของลูกลูกกระสุนให้ยิงได้นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็อันนี้เราก็จะเป็น ตัว backpack ที่เป็นพื้นฐานทั้งหมดนะครับอ่าทีนี้ พอผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นใหม่นะครับแน่นอนเลยก็จะมี backpack ระดับเอ่อระดับแบบสีฟ้าก่อนใช่ไหมครับคำถามคือเอ้ย backpack เราได้มาจากไหนอะตอนช่วงแรกๆใช่ไหมสถานที่ของการได้ backpack เนี่ยเพื่อนจะสามารถได้รับได้นะครับไม่ว่าการผ่านตัวเนื้อเรื่องต่างๆนะครับผมที่เป็นรางวัลนะเนี่ยตัว Operation Center ตัวตามเนื้อเรื่องบางทีก็จะให้พวก backpack ให้อะไรเรามาด้วยนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยมันก็จะมีพวกรางวัลใช่ไหมครับอ่ามันก็จะมีพวกแบบเอ้ยรางวัลรางวัลของฉากที่เป็นพวก backpack เป็นอะไรอย่างนี้ให้เรานะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเก็บรางวัลให้ครบนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่แบบว่าใช้ฟาร์มตัว backpack เนี่ยได้ชัดเจนมากๆนะครับนั่นคือความขัดแย้งชายแดนนั่นเองนะครับความขัดแย้งชายแดนเนี่ยนะครับมันจะต้องเอ่อเป็นคอนเทนต์ที่แบบเอ้ยเราเราสามารถฟาร์ม backpack ได้ง่ายๆเลยด้วยด้วยการผ่านแต่ละ stage นะครับ อ่าพอเราผ่านแต่ละ stage อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ของรางวัลนะอันนี้คือเราเล่นแค่แบบเอ้ยผมเล่นแค่เลเวลสี่สิบอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นมาเพื่อนๆเล่นแค่เลเวลสามสิบก็ได้แต่ว่าสี่สิบอ่ะมันจะได้จำนวนกล่องที่มากกว่านะเราเนี่ยมันมันมันจะได้กล่องนี้เพิ่มมาด้วยหนึ่งอันนะครับเลเวลสามสิบเนี่ยเราก็เล่นได้แต่เราจะได้สาม สามกล่องนี้เท่านั้นแล้วก็ drop rate ก็จะเล็กที่สุดนะอ่าสี่สิบ จะเล่นง่ายหน่อยค่อนข้างสะดวกนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่แบบว่ามีหุ่นเลเวลห้าสิบ หกสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยก็สามารถมาฟาร์มวนที่นี่ได้นะอ่าเดี๋ยวเราลองมาเปิดเจ้ากล่องนี้กันนะอันนี้คือถ้าเราผ่านแต่ละแผนที่นะครับหนึ่งแผนที่อ่าผ่านบอสในแต่ละแผนที่เราก็จะได้นี่มาเห็นไหมฮะอันนี้เป็นที่ที่เราจะได้แบบไอ้ตัว backpack มาง่ายที่สุดและเยอะที่สุดเลยนะครับอันนี้อีกอันหนึ่งนะปุ๊บนี่นะฮะ เนี่ยเห็นไหม backpack ก็จะได้มาจากตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมมาลงตัวความขัดแย้งชายแดนหรือ Border Conflict กันอันนี้ก็จะทำให้เราแบบเอ้ยได้ backpack อ่าไปใช้งานได้เลยนะถ้าโชคดีหน่อยอย่างเงี้ยได้ backpack ถึงระดับสีส้มได้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราจบความขัดแย้งชายแดนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่เราสามารถที่จะเอาแต้มของความขัดแย้งชายแดนเนี่ยนะครับมาแลกเป็นนี้ได้ด้วยนะก็สามารถซื้อได้ทั้งหุ่นและโมดูลนะครับอ่าตัวโมดูลเนี่ยเราก็เอาไปฝังไว้ในหุ่นเราเพื่อเพิ่มความสามารถแล้วก็เพิ่ม damage ได้นะครับหรือคุณสมบัติต่างๆซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับอ่ามันมีตัว Tuning Shop ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับสายพวกอ่าที่เราต้องการจะประดับตกแต่งหุ่นเท่ๆนะครับก็เนี่ยแต่อันนี้ก็ถ้าไม่ใช่สายประดับตกแต่งหุ่นอันนี้ก็คือผ่านได้เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันหลังจากที่แบบเฮ้ยโอเคสมมติว่าเราได้ตัว backpack นะครับผมที่เป็นสีม่วงมาแล้วนะครับสมมติที่ต่างว่าเฮ้ยเราอยากจะอัปเกรดมันอะเราอยากจะทำให้แบบ backpack เราดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอ่าเราทำยังไงได้บ้างนะครับนั่นก็คือนี่เพื่อนๆมาดูเลยนะครับนี่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเวิร์กช็อปอยู่นะครับเวิร์กช็อปตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่เราสามารถที่จะ craft อ่าตัว backpack ได้เลยนะครับเนี่ยพอเราไปกดที่ backpack crafting ใช่ไหมครับโอ้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงรายละเอียดของมันกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนอ่าแต่เดี๋ยวเราเราจะเริ่มต้นกันกับว่าเฮ้ยถ้าเราจะอัปเกรด backpack ของเราเนี่ยทำยังไงนะอย่างเช่นแบบว่าอ่าเราบอกว่าเนี่ยเรามีอ่าเรามี backpack ใช่ไหมครับระดับสีเอ่อสีม่วงอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะแปลงมันเป็นสีส้มอย่างเงี้ยนะครับในเนี้ยก็มีตัวที่ทำให้เราทำได้นะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันอยากได้เอ่อตัวที่เป็น backpack ที่เป็นตัว ตัวนี้แล้วกันอ่าสมมติที่ต่างว่าเราอยากจะทำ accelerator ใช่ไหมอ่าเนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่าเอาเตาหม้อเนี่ยนะครับเห็นไหมห้าอันเนี่ยใช่ไหมสีสีม่วงเนี่ยนะครับมาทำเป็น accelerator ก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเอ้ยอันนี้คือเราเอา back backpack สีสีม่วงห้าอันเนี่ยมาใส่มันมันต้องใช้ blueprint ใช่ไหมเนี่ยครับ blueprint หาจากไหนนะครับอันนี้จะต้องเป็นการแลกมาจาก intelligent exchange นะ อ่าเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่า intelligent exchange ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาจะเปิดให้เราสามารถที่จะแบบเอ้ยใช้แต้มพวกนี้ในการซื้อของได้นะครับก็จะมีทั้งตั๋วกาชาทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าอยากจะให้โฟกัสในแต่ละเดือนนะครับในการซื้อเนี่ยนะครับเจ้าตัว blueprint อันเนี้ยเพราะว่า blueprint อันเนี้ยมันจะต้องเอาไป craft ตัว S grade backpack นะครับก็จะใช้ info disk อยู่ สามพัน นะครับ info disk เนี่ยหาจากที่ไหนอ่าเราสามารถหา info disk ได้จากสอง quest นะครับผม อ่านั่นก็คือนี่นะครับจะมีตัวที่เป็น expansion ops ตรงอ่ามันจะมีนี่นะครับหนึ่งคือ dispatch mission อ่าขอขออภัยนะครับอ่าก็คือ mission ในการที่ส่งหุ่นไปที่ต่างๆนะครับอันเนี้ยเล่นไปเลยนะครับอย่าให้ขาดนะครับมันลงฟรีแล้วเราก็สามารถใช้ตัวนักบินเราส่งไปได้เลยทุกที่เลยนะครับเห็นไหมในแต่ละการจบแต่ละ mission เนี่ยเราก็จะได้เจ้า disc นี้มานะครับแปดสิบ หนึ่งร้อยอะไรแบบนี้มาทุกอันเลยนะครับซึ่งทุกวันเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆลงให้ครบถ้วนเลยนะอันนี้คือเราไม่เสียอะไรเลยนะครับก็คือเหมือนส่งนักบินไปเฉยๆเลยอ่าส่งส่งนักบินไปเฉยๆอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เราก็แบบรอรับของอย่างเดียวเลยนะครับก็พยายามกดให้เยอะที่สุดในแต่ละวันนะในตัว dispatch mission ตรงนี้มันไม่ได้ช่วยให้เราได้ไอ้เจ้า info disk นี่อย่างเดียวนะมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลดล็อกนะครับผมการได้หุ่นต่างๆได้ด้วยนะครับปลดล็อกนี่คือแบบว่าได้หุ่นได้ทั้งอุปกรณ์อัปเกรดหุ่นแล้วก็ได้หุ่นจนกระทั่งถึงแบบ rank S สีชมพูเอ้ยสีส้มเลยประมาณนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับปุ๊บนะ ก็อันนี้ยิ่งเรามีนักบินมากยิ่งดีนะครับอันนี้ก็จะส่งไปได้เลยก็อย่าลืมอัปเกรดนักบินทำตามเงื่อนไขด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะอย่างเช่นถ้าเราแบบสะสมข่าวสารได้ครบเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาแลกชิ้นส่วนของหุ่นได้เลยในการแลกอ่าในการแลกชิ้นส่วนของหุ่นเนี่ยก็จะใช้ปัจจัยการตัดสินใจอยู่สองอย่างเนาะอย่างแรกคือเราต้องการจะเอาหุ่นนั้นมาใช้นะครับหรือเราต้องการจะอัปเกรดหุ่นตัวนั้นก็เลือกชิ้นส่วนดีๆนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งหรือเราต้องการแค่โมดูลของหุ่นตัวนั้นในการย่อยอย่างเงี้ยก็ เลือกมาตาม ความเหมาะสมของตัว ไอ ดี เราได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับก็เราสามารถเลือกหุ่นสีส้มได้นะครับเอาละนี่แล้วทีนี้พอเราได้ Info Disk ใช่ไหมอีกคอนเทนต์หนึ่งที่เราสามารถที่จะหา Info Disk ได้นั่นก็คือนี่นะครับการลงไปที่ Front Side Ops ตรงนี้นั่นเองอันนี้จะเป็น mission แบบออนไลน์นะครับที่เราสามารถลุยเดี่ยวก็ได้หรือว่าจะลุยกับเพื่อนก็ได้นะครับอันนี้ทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมีรางวัลที่เป็นตัว Info Disk เนี่ยสามารถที่จะเอามาซื้อนะครับผมตัว Blueprint ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราก็เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเคลียร์ได้แบบเอ้ยแต้มเยอะๆอย่างเงี้ยมันมี achievement ด้วยนะอ่าแบบเราเล่นไปแล้วเราก็จะได้แบบของต่างๆด้วยนะครับเนี่ยเจ้า Info Disk ก็จะหาได้จากอันนี้นะครับพอเราได้ Info Disk ใช่ไหมอ่าเราเอามาซื้อนะครับผมเจ้าตัว Blueprint เสร็จแล้ว คราวนี้จะเป็นของสนุกแล้วครับ ในการที่เราจะมา craft อ่าตัว backpack กันนะครับอ่าทีนี้ตัว backpack crafting ใช่ไหมครับอ่าตัวที่มีความจำเป็นนะครับ ตัวที่มีความจำเป็นนะครับอ่านั่นก็คือนี่นะครับตัว accelerator นะนะอันนี้ใช้เยอะช่วงช่วงช่วงแรกๆเนี่ยบอกบอกเลยเลยว่าใช้เยอะทั้ง accelerator นะครับผมทั้ง S grade backpack นะอ่าอันนี้ก็ jetpack เนี่ยใช้เยอะ jetpack เนี่ยมาใช้แบบกระโดดไปมาอะไรอย่างนี้ค่อนค่อนข้างเยอะนะครับ และ backpack เหล่านี้มันสามารถที่จะอัปเกรดด้วยการ mix and match กันได้นะคำว่า mix and match กันได้คือหมายถึงว่ามันสามารถที่จะแบบเอ้ยทำการอัปเกรดเป็นเลเวลสองด้วยการเอา backpack ประเภทของการเดินไปรวมร่างกับ backpack อาจจะเป็นเรื่องของตัว jammer ตัว jammer ต่างๆนะครับที่แบบเอ้ย ทำให้แบบที่เล่าให้ฟังก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหมประเภทของ backpack เนี้ยอย่างสมมติว่าเราสามารถเอา backpack ที่เป็น jetpack อ่าไปรวมร่างกับเจ้าตัว armor suppression อย่างเงี้ยแล้วทำให้มันกลายร่างนะกลายเป็นแบบนี้ได้นะครับนะสมมตินะ นี่นะครับมันก็จะกลายเป็นแบบ armor suppression คือมันสามารถที่จะแบบว่ายิงทะลุเจาะเกราะได้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็อ่าอันนี้เป็นเรื่องของการอัปเกรดนะอ่าแต่ว่าพอเป็นเป็นผู้เล่นเพื่อนๆที่เป็นจุดอ่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็สามารถที่จะใน backpack ระดับ S นะพอเราได้เจ้าตัว blueprint มาก่อนละกัน เราก็จะทำการ craft อ่าตัว accelerator อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเนี่ยแหละฮะเอา backpack สีม่วงอะไรเงี้ยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมารวมร่างตึ๊ดๆๆกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ blueprint ที่บอกเนี่ยผสมปึ้งเข้ามา ก็จะได้เป็น accelerator แล้ว อันนี้คือการันตีนะ อันนี้คือการการันตีว่าได้ได้อันนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยอย่าง ammo crate อย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าแล้วก็แบบอันนี้ก็คือแบบสมมติสาย missile อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างอย่างไอรีนอย่างงี้ใช่ไหมอ่าก็จะเป็นสายที่ยิง missile ได้ อันนี้ก็จะเอาไว้เพิ่มจรวดได้ อันนี้คือการการันตีอีกแล้วนะครับอ่าอันต่อไปนะครับ S grade อ่าตัว mini radar เนี่ยนะครับ mini radar เนี่ยคือตัวละครไหนก็ตามนะครับที่ถือ mini radar อยู่อย่างเงี้ยตัวนั้นอาจจะเป็นตัวชี้เป้าได้นะอย่างเช่นผมเอาโลซ่าใช่ไหมอ่าขับไอ้เจ้าตัว เอ็กซ์ อาร์ ใช่ไหมครับสามารถเอาตัวนี้ใส่เป็น backpack ไว้นะอ่าแล้วก็เดินก็ไปหาศัตรูนะครับอ่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งอ่าฝั่งเราเนี่ยมีตัวยิงจรวดอยู่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไอรีนอย่างเงี้ยนะครับเธอก็ พอโลซ่าไปอยู่ในวงศัตรูเนี่ยมันจะแบบว่ามีมีระยะการยิงกระจายออกมาคือโลโลโลซ่าเนี่ยจะเป็นตัวชี้เป้าให้ได้แทนด้วยนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว mini radar นะใช้งานอันนี้นะอ่าซึ่งอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ backpack ที่เป็นอันเนี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ Heavy เอช ที นะครับอ่าพวก Inducer อะไรแบบนี้นะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ต้องบอกอย่างนั้นนะครับอ่าแต่ว่าของตัว Heavy เนี่ยอ่าอีกอันหนึ่งที่น่าน่าสนใจเนี่ยคือ power power bank นะครับไม่ได้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะอันนี้อันนี้คือแบบว่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เพิ่มอ่าพละกำลังขับนะซึ่งทำให้อ่าตัวหุ่นเราเนี่ยสามารถถือของได้มากขึ้นนะครับอ่าของสายซ่อมอันนี้ก็จำเป็นนะสายซ่อมต้องมีทุกตัวนะครับ manipulator นะเอาไว้สำหรับแบบเพิ่มพลังการซ่อมนะครับ อ่าซึ่งถือว่าดีไปดีมากๆเลยนะ อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆแบบเอ้ยไม่มี ตัว backpack ที่เป็นสีม่วงเลยอ่าอันนี้ใช้เยอะในช่วง border conflict แรกๆนะครับก็ต้องเอาสีฟ้ามาผสมกันแล้วให้ได้เป็นสีสีม่วงจากจากจากตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คืออตัว Jetpack ระดับที่หนึ่งนะอ่าถามว่าตัวระดับที่หนึ่งเนี่ยพวกนี้เหมาะกับใครนะ Accelerator แน่นอนเลยเหมาะกับพวกแบบพวกตัวหุ่นเบานะครับนะพวกตัวหุ่นเบาที่จะต้องแบบเดินไกลๆเดินเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสายแบบสายบู๊ติดเดียวอย่างเงี้ยอ่าไม่ว่าจะเป็นไคดันฟรีด้าเอ่อ Sylvie ใครอีกเร็กซ์อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าพวกเนี้ยพวกสอง สองอันที่เกี่ยวกับการเดินช่องอย่างเงี้ยก็จะเหมาะ กันกับตัวเหล่านี้มากๆเลยนะครับอืมแล้วก็อ่าอย่างสมมติเนี่ย Ammo Crate อ่าหุ่นระดับ M อย่างเงี้ยเหมาะกับใครไอรีนอ่าใครอีกอ่าเจ้าตัวน้องแฮกเกอร์นาโอมิอย่างนี้นะครับผมอ่าก็พวกที่ใช้ missile ที่มีกระสุนอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็มีความจำเป็นนะอ่าอีกอันนึงนะครับอ่าอย่างเช่นตัวที่เป็นอ่ามิลาดอ่ามิลาดนี่น่าจะเป็นหุ่น อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นเครื่องมือหายตัวนะมันก็จะมีบางตัวที่มันหายตัวแล้วยิงได้แรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้อ่าหรือว่าเนี่ย Mini Radar เหมาะกับใครอ่ะเหมาะกับโรซ่าอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับตัวที่แบบว่าวิ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็แล้วก็ทำการชี้เป้าให้จรวดทีมเราแต่ว่าทีมเราต้องมีจรวดนะ Power Bank นะครับก็อาจจะเหมาะกับวิลเลียมอะไรประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระดับ S grade ตอนแรกก่อนละกันนะอ่าทีนี้ พอเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการ craft เสร็จแล้ว เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันมีข้อพึงระวังอยู่นะครับอ่าทีนี้การได้มาซึ่ง S grade back backpack เนี่ยนอกจากการ craft แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งอ่ะนั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะได้จากรางวัลจากไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินประจำวันอ่าการเข้าไปสู่การเติมอ่าการเติมนะครับอ่าอย่างเช่นแบบการเติมอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีอันที่มันคุ้มค่าอยู่ด้วยนะอ่าอย่างเช่นแบบนี้นะฮะมันก็จะมีรางวัลที่มันเป็นเนี่ยกล่องของ backpack เลยนะครับอย่างเงี้ยเนี่ย S random อ่า S grade back backpack อย่างเงี้ยอันนี้คือจะเป็นได้ทั้ง รางวัลที่เข้ามาตามกิจกรรมต่างๆนะเพื่อนๆอ่าก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆ ที่จะแจกเจ้ากล่องรางวัล backpack เหล่านี้นะครับอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเติม อันนี้ก็จะแบบว่าเติมแบบ ห้า เหรียญได้อ่าได้เจ้า backpack นี้ก็ถือถือถือว่าคุ้มอยู่นะครับ พวกเกรดอ่าพวกที่เป็น back back backpack เนี่ยช่วยได้เยอะเลย เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันจะมีของที่มัน craft ได้อยู่อ่าอย่างเช่น อ่าตัวที่เป็น อ่าอย่างเช่นตัวที่เป็นแบบเออ พวกตัวแบบ power bank อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเห็นไหมว่า craft ได้ใช่ไหมครับอ่า accelerator อย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ craft ได้นะครับ หรือว่า jammer นะครับนะตัวที่เป็น ตัวที่เป็น jetpack โทษทีนะครับอ่าพวก jetpack พวกอะไรอย่างเงี้ยที่ให้ดูเมื่อเมื่อตะกี้ ammo crate เห็นไหมมันมันมัน craft ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าได้กล่องนี้มาพยายามหลีกเลี่ยงนะครับผมในอันที่ craft ได้นะ ก็ถามว่าควรเลือกอะไรอ่าควรเลือกแบบพวกแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเป็น jammer อ่าอย่างเช่นเป็น jammer attack อะไรอย่างเงี้ยนะอ่า amplifier อย่างเงี้ยอ่าตัว ตัว amplifier ต่างๆ ที่แบบว่ามันไม่มีให้ craft นะครับ เออแต่ว่าจริงๆ ถ้าเป็นผมเลือกนะ ผมจะเลือกอันที่มันเป็นเจาะเกราะมันอยู่ในหน้า power bank amplifier มันจะมี jammer ที่มัน อ่า jammer jammer attack อ่า jammer เอ่อ inducer อ่า jammer damage Jammer Defense นะฮะ เออ มัน มันจะมีตัวที่มันเป็น Jammer Defense อยู่ด้วย อ่า ตัวที่แบบเอา เอา เอาไว้เจาะเกราะอะไรอย่างเงี้ย Jammer Defense นี่ใช้เยอะมาก ใช้เยอะมากจริงเนี่ย Jammer Armor อัน อันนี้นะครับ เนี่ยครับ Armor Suppression เนี่ย อันนี้คือใช้แบบเยอะมากๆเลย แล้วมันสามารถที่จะแบบเอามา craft อ่า รวมกับไอ้เจ้าตัว Jetpack ต่างๆ หรือว่าตัว อ่า ตัว Accelerator ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกใน ในกล่องเนี้ย พยายามเลือกพวกนี้ อย่าไปเลือกพวกที่มันแบบมัน craft ได้อยู่แล้วนะครับ อ่า จะใช้ช่วยให้ทำให้เราแบบทำให้ได้ดีขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งนะของน้อง Asuka นะครับ มันจะมี Amplifier อะครับ ที่แบบว่าเพิ่ม Attack ได้ด้วยนะ อ่า Amplifier Attack อ่า ก็ตัวเนี้ยจะช่วย อ่า ทำให้น้อง Asuka เนี่ยตีได้แรงขึ้นด้วยนะครับ อืม ก็ เอ่อ เป็นส่วนสำคัญนะ เป็นส่วนสำคัญที่แบบเรา เราจะต้องเอาไป craft รวมนะฮะ เอาละมา เดี๋ยวทีนี้ อ่า เรามาดูที่เวิร์กช็อปกันต่อนะครับ อ่า สำหรับการ craft backpack นะครับ การ craft backpack เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า เมื่อกี้เราพูดถึงขั้นที่ หนึ่ง ไปแล้ว แล้วก็ tips and trick หรือว่าเคล็ดไม่ลับนะ ในการ ในการที่แบบว่าเราจะได้ backpack S grade ต่างๆนะครับ และข้อพึงระวังนะ อ่า อันนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันสามารถ craft อ่า random amplifier ก็ได้ อ่า หรือว่าแบบจะ craft random jammer เป็นระดับ S ก็ได้ แต่โอกาสการลงสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันยากมาก เราต้องอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้มันใช้ blueprint ด้วยนะอืมผมเคยลองละ มัน <laughs> ผมไม่เคยได้สิ่งที่ผมอยากได้เลยนะครับ เอออันนี้ก็เลยแบบว่าพยายามที่จะ อาจจะเน้นย้ำเพื่อนๆแล้วกันว่า craft ในสิ่งที่มันการันตีไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ได้ใช้จริงๆ อะไรประมาณนี้นะอ่าในช่วงแรกสิ่งที่ได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็คือที่เล่าให้ฟังมีตัวเดินใช่ไหมอ่าตัวเดินนะครับ แล้วก็เราก็จะมีพวกตัวที่เป็น อ่า jammer อ่าพวก jammer armor อะไรแบบนี้ใช่ไหมขั้นต่อไปเนี่ยพวกนี้ที่จะใช้กันเยอะๆเนี่ยก็คือนี่นะครับเราจะสามารถอัปเกรดแล้วก็เอาพวกตัวที่เป็น jammer เนี่ยมาแปะได้นะเนี่ยก็เราสามารถใช้อ่า accelerator นะครับมาผสมกับ jammer ได้ก็จะเป็น jammer อ่าที่เป็นระดับ jammer armor นะครับใส่เข้ามาก็เพื่อนเพื่อนสามารถ mix mix and match หรือว่าเลือกกันได้เลยนะครับว่าอันเนี้ยก็จะเป็นรูปแบบที่แบบว่าใช้กับอะไรบ้างใช้กับ Sylvie ใช้กับเอ่อใช้กับ Sylvie ไคดันฟรีด้าเอ่อที่เล่าให้ฟังตัวที่แบบว่าเข้าไปทำ damage แรงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นสาย melee สายเอ่อสาย melee สาย assault อย่างเงี้ย raider อ่าตัวที่เป็นหุ่นเบาเนี่ยอันนี้แบบไอ้ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็แน่นอนอันนี้เหมือนเดิมนะครับผมใช้ <laughs> อ่าตัว blueprint ระดับสีทอง อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นระดับที่สองนะของ blueprint นะอันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะแบบเอ้ยไปแลกได้ใน ที่แลกเดียวกันกับ blueprint สีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับอ่าอันนี้ก็ craft เลยนะอ่าก็ผมก็จะใช้เนี่ยนะครับเยอะเลยใช้ทั้ง Accelerator อันนี้อ่า Jammer D อ่า Jammer Armor นะฮะ ของ Jetpack ก็ใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำค่อนข้างเยอะ Jammer Armor เหมือนเหมือนกันใช้กับหุ่นเบาตัว ดี พี เอช นะครับอ่าอีกอันนึงที่ผมใช้คืออะไรนะเนี่ยผมก็ใช้ไอ้นี่มาใช่ไหมครับ ก็ผมไปทำไอ้เจ้าตัว Jammer Radar มาด้วยอ่า Radar Jam Radar Jammer ที่มัน เนี่ยระดับที่มันสูงขึ้นนะ เนี่ยครับ S Grade Jammer อ่าอันนี้ก็อัปเกรดอ่าผมก็อัพอัปเกรดขึ้นมาเป็นอีกอีกอีกระดับหนึ่งก็อันนี้นะครับที่ใช้อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัวที่ใช้อยู่ให้ดูกันละกันนะนี่นะฮะมีอะไรบ้าง เนี่ยจริงๆก็เราได้ไอเดียมาจากไหนนะเรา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 ได้ไอเดียตรงนี้มาจากตัว P พี วี พี ค่อนค่อนข้างเยอะนะครับในเห็นไหม jetpack ของฟรีด้าเนี่ยเป็น jetpack แบบเนี่ยฮะอัปเกรดเป็น สองบั้งแล้วนะอ่าก็จะมีแบบนี้ครับ อ่าตัวที่เป็นแบบนอกจากจะทำให้เดินอ่าข้ามพื้นที่สูงๆได้แล้ว ก็ยังสามารถที่จะยิงอ่าลบ defense ได้ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะอ่าอย่างเคลลี่อย่างเงี้ยนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็น jammer นะครับ อันนี้ก็จะแบบว่าเพิ่มก้าวเดินได้ด้วย เพิ่มความคล่องตัวนะก้าวเดิน หนึ่ง ช่องสำหรับหุ่น light นี่ถือถือว่าช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เห็นไหมฮะยิงทะลุ defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ มีอีกนะครับผมอ่าอย่างเช่น นี่นะเห็นไหมเนี่ย jammer อ่าที่เป็น radar jammer นะครับ อันนี้ผมก็ใช้อ่าของเจ้าตัวโลซ่านะครับ อันนี้ตัวไอเดียเนี้ยก็ได้มาจาก P อ่าตัวที่เป็นแบบ พี วี พี อีกเช่นกันนะครับ ก็เอาคนมาดูจากคนที่เป็น rank สูงๆว่าเขาใช้อะไรนะครับ เนี่ยก็มีอันนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้คือช่วยทำให้แบบชี้เป้าได้นะ แล้วก็ในการโจมตีปกติของโลซ่าก็คือยิงลบ defense ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งแบบ อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ อ่า ก็ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่ใช้นะ อ่า เดี๋ยวในอนาคตอีกแป๊บหนึ่งเราผมก็จะต้องแบบทำของ Asuka เพิ่มมาเพิ่มด้วยนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวผมจะต้องทำ เดี๋ยวผมจะต้องทำไอ้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะเป็นแบบตัว accelerator นะนะแล้วก็แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น amplifier เข้าไปนะครับ จะเป็น amplifier attack อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องใส่เพิ่มนะครับ เนี่ย อันนี้เพิ่ม hit rate crit rate ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ก็ถือว่าได้นะนะครับ ถ้ารี attack เยอะๆอันนี้ก็แบบว่าเจ๋งอยู่ประมาณนั้นเลย แล้วก็มีตัวที่เพิ่ม attack ให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวอันต่อไปนะครับที่เราจะต้องไปดูกันนะครับ นั่นก็คือ อ่า อันนี้คือแบบว่าเลือก อ่า jetpack แบบไหน อ่า เลือก backpack แบบแบบไหนนะครับ อ่า อันต่อไปคือในอนาคตจะมีอะไรรออยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้มาจากช่องของคุณมิชูนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เนี่ยตัว backpack เองนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณข้อข้อมูลจากช่องของคุณมิชูด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของตัวชีตนี้ใส่ไว้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็มองไว้เป็นระยะเป็นระยะยาวๆแล้วกัน เป็นระยะยาวๆแล้วกัน แต่ว่ายังไม่ต้องบังคับให้ทำณตอนนี้ เพราะว่าณตอนนี้แน่นอนเลยการผ่านคอนเทนต์เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เจ้าตัว backpack ที่เราให้ฟังเนี่ย อันนี้จะทำให้เราผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายกว่านะครับ อ่า ของช่องคุณมิชูนะครับ นี่นะ เนี่ยก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะฮะ จะได้แบบว่า เห็นกันได้แบบถนัดถนัดหน่อยนะฮะ อ่า อันนี้นะทุกคนเห็นไหม ก็เอ่อเริ่มต้นมาเนี่ยอาวุธระดับสีรุ้งเนี่ยที่ที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามากับตัว อ่า ตัว Arm ตัวที่เป็น Content เอ ซี นะครับผมอ่าตอนนี้เราจะอยู่กันที่อ่า เอ ซี นะครับ Arm Conquest นะครับผมอ่าตอนนี้เรายังอยู่กันที่ระดับณปัจจุบันเนี่ยนะอัปเดตที่มีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ global ของเราเนี่ยคือ เอ ซี สี่ นะครับอ่าระดับที่จะเริ่มมี backpack เข้ามาเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้ามาที่ตอนเนี่ย เอ ซี ห้า เอ ซี หก ใช่ไหมอ่า เอ ซี ห้า เนี่ยน่าจะมีพวก Railgun อยู่นะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็คือ เอ ซี หก เนี่ยคือเริ่มเป็น backpack แล้วนะครับอ่า เอ ซี หก ก็น่าจะอีกสักคือผมว่าคือเป็นปีนี้แหละนะน่าน่าจะเป็นปีนี้เพราะว่าปีปีปีที่ผ่านมาก็มี เอ ซี สี่ แล้วใช่ไหมเนี่ยปีนี้ก็น่าจะมีแบบ เอ ซี แปด เอ ซี เก้า ก็จะเริ่มมี backpack เข้ามาแล้วนะครับอ่าพอเรามาดูอันนี้นะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมี backpack อันไหนที่แบบเราทำไว้ก่อนได้ไหมอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับถ้าใครชอบสายที่เป็นแบบ damage up อย่างนี้นะอ่าก็ทำ damage up กับ jetpack ได้เห็นไหมเห็นไหมฮะแต่ผมว่าอันที่ทำได้เลยเนี่ยน่าจะเป็นอ่าอันนี้นะครับนี่นะก็คืออ่ามี damage up กับอันนี้เนาะอ่าแล้วก็ first strike นะครับไอ้พวกที่ตัวที่มันเป็นแบบพวกเนี่ยนะครับ อย่าง first strike อันนี้ damage up ใช่ไหมเออผมชอบอันผมชอบอันนี้นะผมชอบอันที่เป็นแบบว่าเนี่ย damage up jammer อันเนี้ยนะครับอันนี้คือเรารอไปไกลๆได้ได้เลยนะครับเดี๋ยวโทษทีนะขึ้นมาแรกๆก่อนอันนี้นะครับนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อ่าอันนี้คือได้ได้ทำแน่ๆอยู่แล้วนะครับอ่าอันนี้ก็คือตัวตัวที่เป็น accelerator นะครับกับตัว defense นะครับแล้วก็ทำเป็นนี้นะครับ backpack อันนี้อ่าอันนี้ได้ได้ได้ใช้แน่นอนทำไว้ก่อนได้เลยนะครับอ่าก็ส่วนอันที่เหลือก็ผมว่ามันก็ดูตามเคส by case ไปอะแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้จำเป็นต่อการผ่านด่านณปัจจุบันมากขนาดนั้นนะเนี่ยโดยเฉพาะนะครับผมเจ้าตัวแบบสาย repair อย่างเงี้ยแล้วใส่ attack เข้าไปแบบเนี้ยเอ้ยแบบในในณณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะมันแบบมันมันเหมือนเส้นทางมันสวนทางกันนะครับ Damage Up กับ Power Pack อันนี้ก็เอ่อถามว่าใช้ได้กับวิลเลียมมันก็โอเคนะอ่า First Strike อ่า First Strike กับอ่ากับ Radar Jammer ก็อาจจะพอได้สำหรับอ่าสำหรับโรซ่าแบบแบบชิงชิงยิงก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอ่า First Strike ก่อนนะ Re-Attack กับจรวดเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับไอรีนอะไรแบบนี้นะ แต่อันนี้คือของไอรีนผมก็ผมก็ยังไม่ได้วางแผนว่าจะทำอันนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลองดูนะฮะเนี่ยมันก็จะมีอยู่แบบหลายอันนะอ่าอันนี้ก็เป็น Amplifier Attack นะครับเนี่ยกับเนี่ย Amplifier Attack นะครับตัวตัวอ่าตัว Amplifier Re-Attack นะครับเนี่ยกับไอ้เจ้าตัว Jetpack อันเนี้ยเอออันนี้ก็อาจจะพอทำได้เพื่อที่จะใช้กับกับ Asuka เผื่อไว้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวอนาคตลุงมาเราเราก็ค่อยใส่เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับอ่าก็เนี่ยมันจะมีแบบอันนี้ให้ดูเร็วๆแล้วกันว่าแบบเอ้ยมันจะออกมาเป็นอะไรบ้างประมาณนี้นะครับนี่ก็ถือว่า อันนี้เป็นข้อมูลอ่าแล้วก็เป็นไกด์ของ Backpack ประจำปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะ ได้แนวทางนะครับในการทำพวก Backpack ประจำปีนี้เลยนะครับ ก็ Mecharashi ของเราก็เรียกได้ว่าโอ้โหอัปเดตมารัวๆนะครับ แล้วก็ <laughs> เรียกได้ว่ามีหุ่นตัวใหม่ๆเท่ๆนะ collaboration เพียบเลยนะครับ ก็เตรียมตัวรับกับความสนุกในปีนี้กันได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูถึงถึงตรงนี้นะ ฝากกดหนึ่งด้วยนะครับ และชอบอตัว backpack แบบไหนนะฮะใส่ไปในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อสินค้าอะไรต่างๆจาก Shopee อะไรอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดในลิงก์ในคอมเมนต์ของผมได้ข้างล่างเลยนะครับ แบบเอ้ยไหนๆก็จะซื้อแล้วอะไรแบบนี้นะ ผมจะได้แบบได้ค่า ref ได้ค่า referral หรือค่าแนะนำไปด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะฮะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้ตัว ระดับ สาม เอส ที่ต้องการกันไว้โดยเฉพาะน้อง Asuka นะ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ